ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมตั้งหัวข้อชื่อเรื่องว่า อินทรีอีแร้งและนกกระจาบนะครับ ทั้งสาม อย่างนี้ จัดอยู่ในประเภทเดียวกันนะครับ คือเป็นนกเหมือนกัน มีปีกมีปากมีขา นะฮะมีปีกมีปากมีขา เหมือนกัน มีกรงเล็บเหมือนกัน แต่ว่า ความแตกต่างของ อินทรีอีแร้ง และนกกระจาบเนี่ย จะแตกต่างกัน สมัยผมเด็กๆนะฮะ